ตอนนี้เรา ลงเป็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็ดไข่ ซี พี Super นะครับ คอกอลังการมากเลยนะครับ อลังการมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ นะครับเป็ดไข่ ซี พี Super นะครับ ไข่ใบใหญ่นะครับ ไข่ดกนะครับ งานวิจัยของบริษัทเขานะครับอ่าสองร้อยเก้าสิบฟองนะครับ ต่อปีนะครับ ก็เวลาผลัดขน ประมาณ เดือนกว่านะครับ แล้วเป็นไข่เบอร์ใหญ่นะครับ ไข่ใบใหญ่ ไข่เบอร์ใหญ่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอ่าห้องนอนเป็ดนะครับ ก็เป็นสถานที่อ่าไข่นะครับ เป็นห้องนอนเป็ดนะครับ คอกอลังการสวยงามนะครับ อลังการสวยงามมากนะครับ ท่านใดที่อยากได้ ไข่เป็ดก็ติดต่อที่พี่พันส่งได้เลยนะครับ ห้วยมโนนะครับตำบล เทศบาลตำบลนาคูนะครับ อยู่ตรงห้วยเลยนะครับ ตรงสะพานห้วยเลยนะครับ ถนนสายหลัก ของอ่าเส้นผ่านกลางเทศบาลนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อ่าเป็ดไข่ ซี พี Super ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาหาผม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ หรือ อ่า ทักเข้ามาที่ Facebook อัครชัยฟาร์มก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ สนใจเกี่ยวกับเป็ดนะครับ เรามีทั้งเป็ด ซี พี Super เป็ดกากีแคมเบล แล้วก็ เป็ดบาบารี่นะครับ เป็ดเนื้อบาบารี่ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ เรามีบริการส่งให้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ส่งให้ท่านถึงที่เลยนะครับ นะครับ ก็ ให้ดูครับ สวยๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เพิ่งลงนะครับ เพิ่งลงเสร็จเพิ่ง นี่เสร็จนะครับ ก็ อยากให้อ่าหลายท่านได้ชมนะครับ เราก็ทำคลิปให้หลายท่านได้ชม ตอนนี้ก็ให้เขากินน้ำก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ดูกันไปว่าอ่าเป็ด ซี พี Super กับเป็ดกากีแคมเบลตัวไหนจะไข่ดกไข่ทนไข่นานกว่ากันนะครับ แล้วก็เบอร์ใหญ่กว่ากัน ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเอามาสรุปเป็นความคิดของแต่ละคนนะครับ บางคนก็บอกว่า ซี พี ดี บางคนก็บอกว่าเป็ดไข่กากีดีนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ตัดสินว่าไหนดีหรือไม่ดีเนาะ เพราะเราต้องลองด้วยตัวเองนะครับ สำหรับคนที่ชอบความสวยงามชอบความใหญ่อลังการของตัวเป็ดผมก็ว่าเป็ด ซี พี ใหญ่กว่านะครับ <coughs> ส่วนถ้าเป็นเป็ดกากีอ่าผมว่า มันจะแบบยังไงดีอ่ะมันจะไม่เปลืองนะจะกินน้อยกว่าพวกนี้นะครับ แต่ไข่ก็จะใบเล็กกว่าพวกนี้นะครับ ในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าเขาให้ไข่ใบใหญ่เขาต้องกินเยอะกว่านะครับ ก็ฝาก ไว้อีก หนึ่งแนวทางคือ ซี พี Super นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเป็ด ไข่ ซี พี Super ไว้วันข้างหน้าผมจะ มาทำคลิป อ่าของพี่ เขาอีกนะครับ เพราะว่าต้องมีโอกาสได้ผ่านมาเราจะลองมาทำอ่าคลิปเป็ดไข่ ซี พี ชุดนี้ดูอีกนะครับว่า อ่า ได้ผลผลิตดีไหมนะครับ ไว้เก็บเป็นแนวทางให้อ่าพี่น้องท่านที่สนใจที่จะลงทุนทำ ฟาร์มเป็ดไข่ ซี พี นะครับ คอกอลังการมากเลยนะครับ คอกสวยงามอลังการมากเลย สวยจริงๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับ เป็ดเขาสวยจริงๆยอมรับเลย อันนี้ก็ ในช่วงที่ ใหม่ๆนะครับกำลัง กำลังตื่นตัวนะครับ ดูนะครับสูงใหญ่นะครับเป็ด ซี พี Super นี่ยอมรับว่าสูงใหญ่กว่าเป็ดกากีคัมเบลมากเลยนะครับ เป็น เป็นเป็ดที่แบบดูแล้วค่อนข้างสูงใหญ่ค่อนข้าง งามนะครับ ยอมรับว่างามจริงๆ อันนี้คือของเบิกจากบริษัทเลยนะครับเบิกจากบริษัท ซี พี เลยนะครับเราเข้าไปเอาที่บริษัท ซี พี โดยตรงนะครับสำหรับท่านที่ อยากได้หรือสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สองแปดสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ เรา อ่าเบิก ของมาส่งถึงมือท่านได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ มาเลือกมาดูนะครับ ได้เลยเป็ด ซี พี นะครับ เราจะเอามาไว้ที่ฟาร์มส่วนหนึ่ง หรือท่านจะให้เราไปส่งให้ที่บ้านของท่านก็ได้นะครับ สวยสวยจริงๆนะครับ เป็นเป็ดที่ ดูแล้วอลังการจริงๆนะครับ ดูแล้วแบบ อ่า ตอนนี้เราเราจะรอรอไข่อย่างเดียว เพราะอย่างอื่นก็ดูดูเหมือน <coughs> โอเคแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็ถามมาเรื่องตัวผู้นะครับ เขาไม่ขายเลยนะครับ ตัวผู้ของ ซี พี จะไม่มีหลุดออกมาเลยนะครับ ก็จะมี จะมีเฉพาะเป็ดตัวเมียอย่างเดียวนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมี แนวทางมีอะไรต่างๆนานาที่จะเข้า มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใน ช่อง YouTube หรือใน เฟซ เฟซผมก็คืออัคชัยนะครับ อัคชัยฟาร์มนะครับ เฟซผมไก่บ้านเป็ดบาบารี่นะครับ ก็ลอง add เข้ามา ถ้าผมไม่ได้รับเฟซก็ท่านก็ทักมานะครับ ทักมา ทักมาที่เฟซผมข้อความทักเข้ามานะครับ บอกว่ารับ add หน่อยติดตามมาจาก YouTube ครับ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่งั้นก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ อ่า ส่วนอ่า ถ้าเป็นพี่น้องชาวลาวก็ อ่า เป็นเบอร์ WhatsApp ด้วยนะครับ ทั้ง WhatsApp ทั้ง ไลน์ นะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คนติดตามก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามผมนะครับ เราทำ เกี่ยวกับฟาร์ม เกี่ยวกับการเกษตรค้าขายนะครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี มีพี่น้องที่ติดตามเข้ามา ก็ดีใจมากแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทักทายกันด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาว่าคุณดูผมอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ เพื่อที่ มีอะไรเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันนะครับ ผมเริ่มจะมีญาติมีมิตรจากวงการสัตว์เลี้ยงเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปไหนมาไหนก็ มีแต่มิตรนะครับ เพราะว่าเราค้าขายด้วยความซื่อตรงนะครับ นี่ครับเป็ดเราก็เอาเป็ดสาวจริงมาให้นะครับ เรายังไม่มีนะครับที่ ฟาร์มไหนคอกไหนที่มาว่าเราเอาเป็ดไม่ใช่เป็ดสาวไปให้นะครับ เพราะว่าเรามีแต่เอาเป็ดสาวมาให้อย่างเดียวนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป แล้วก็จะได้หาข้อมูลหา อ่า ความรู้แปลกๆใหม่ๆ หาสิ่งแปลกๆใหม่ๆ มาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี และท่านที่สนใจได้ศึกษาทาง YouTube ถึงท่านจะ ไม่ได้ทำแต่ท่านก็ได้ ท่านที่ไม่ได้เลี้ยง แต่ท่านก็มีความสุขได้ดูนะครับ ได้ดูของพี่น้องเกษตรกรและหลายท่านได้เลี้ยง แล้วก็ได้ศึกษาในช่องทาง YouTube ก่อนที่ท่านจะไปเลี้ยงหรือไปทำ เกษตรนะครับ หรือทำปศุสัตว์นะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ท่านที่ดูจนจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ไปแล้วครับทุกท่านไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ